หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมเบนซ์นะครับกับ Kijjaz ก็มาถึงมะนิลาโดยสวัสดิภาพครับ แล้วก็พบรักกับแอร์บนสายการบินคูเวตแอร์ไลน์ชื่อคุณแอมนะครับ น่ารักมากครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกันที่ซาโบครับซาบอลซาโบนะครับ เป็น festival วันนี้วันแรกครับ ก็
ใช่ชื่องาน
ชื่องานว่า
เฟอะไรนะ Fete de la Wassak อะ
W Fete de la Wassak ครับ
เชื่อ
วัสัก
Fete de la Wassak
ผมเรียกว่า WSK
เออ Wassak ใช่ย่อย่อย่อ
คุยกับกิจจ้าหน่อยครับคุยกับกิจจ้า
ครับฮัลโหลฮัลโหล <laughs> แค่เนี้ยพอ
แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายอะไรมันๆมาให้ดูอีกเรื่อยๆครับ
ใช่ นี่เดี๋ยวเราจะตรงจากที่นี่ไปที่งานวัสักเลยนะครับ
วัสักเลยครับ เราจะไปเข้าโรงแรมครับ
แล้วก็ ดูใช่
แล้วเราจะไปกินเบียร์โปกันที่มะนิลาครับ
ได้ข่าวว่าไม่แพงนะครับ แต่จะไปลองชิมก่อนว่าขวดแรกเป็นยังไงนะครับ
เป็นคนแรกเป็นไงแล้วเราค่อยซื้อเป็นโปรครับ
จริงๆนี่เรามางานเทศกาลดนตรีไม่ใช่มางานเทศกาลเบียร์ใช่ครับ
หรือว่าซื้อกันเบียร์
ก็ดูนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีคนไทยนะครับ ก็หลากหลายชาตินะครับ มากับ คูเวต แอร์ไลน์นะครับ โอเคครับ ตามนั้น นี่ดูวิว